ถ่ายทอดของเรานะครับ
แม่นครับ เพิ่นเป็นตากล้องนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
เนี่ย บัดดีก็เรา
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ นี่ก็มีบ่าวไพบูลย์กับบ่าววิทย์นันทการ
ห้าวิทย์ ห้าวิทย์
บ่าวห้าวิทย์นะครับ พี่น้อง มื้อนี้เฮาได้มาอยู่อำเภอเดชนะครับ ผมมาจากน้ำยืนนะครับ พอดีได้มาเยี่ยมบ้านพ่อเฒ่านะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาจะกินข้าวเช้านำกัน พี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากหรอกครับ หันสิฝืนกิน มื้อนี้แนวกินเฮาก็บ่มีหยังหลายครับ ลาบเนื้อกินเล่นครับผม มีทั้งสุกทั้งดิบเลยพี่น้อง บ่ต้องย้านเป็นขี้กระตึกนะครับ เพราะว่าเฮามีสุกก็มีนะครับ อันนี้สิมีแจ่วขมๆ นะครับ จะถืกใจผู้ใดที่เป็นโรคเบาหวานนะพี่น้องครับ มาพี่น้อง อย่าสิรอช้า
อย่าบอกแฮง อย่าบอกแฮง มันกบต้องทางนี้
อ๋อครับ เพิ่นว่าย้านรบกวนช่องของเพิ่นนะครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก็คือครอบครัวเฮาเป็นครอบครัวของคริสเตียนนะครับพี่น้อง ก่อนจะกินข้าวผมจะอธิษฐานนะครับ แต่พี่น้องผู้ใดกินข้าวพร้อมกันครับผมพี่น้องครับ อธิษฐานร่วมกันนำกันเลยก็ได้ครับผม ขอบพระคุณพระบิดาสำหรับอาหารที่พระองค์ทรงประทานให้ลูกได้กิน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับอาหารนี้ที่ปราศจากพิษภัย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการทรงชนะอาหารนี้ พระเจ้าข้าลูกขอกินเพื่อระลึกถึงพระองค์ เพื่อขอบพระคุณพระองค์ และลูกขอกินในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
สงสัยสิหิวแฮง ขึ้นไปละสามคำ
เอาล่ะพี่น้อง
ไม่ ก็อธิษฐานเลย
บัดนี้เฮาสิเริ่มกินกันนะครับ จริงๆ ผมก็บ่อยากดอกพี่น้องครับ ก็สิฝืนกินซื่อๆ ย้านพ่อเฒ่าเราอยากอายนะครับ
ถึงบ่ล่ะ ถึงบ่ล่ะ
บ่ถึงก็สิยื้อเอาครับผม
มา
จังซี่แหละครับพ่อเฒ่าผม
ถึงบ่ ถึงบ่
ลาบเนื้อพี่น้องครับ ลาบเนื้อ
ถึงบ่ ถึงบ่
บ่ถึงครับผม
บ่ถึงก็บอก
ผักบักแตง เอาละ มื้อนี้พ้อกับบ่าวสงกรานต์แชนแนลนะครับ
พี่น้องครับ แซ่บแฮง อันนี้เป็นลาบเนื้อกับลาบเนื้อ โอ้ บ่แม่นก้อยเนื้อ มันก็ก้อยเนื้อนะครับ อยากเอาแฮงครับ บ่คือช่อง
อันนี้
ช่องข้างๆ ช่องข้างๆ บ่อยากปานใด แต่ว่าช่องนี้อยากแฮงครับ อยากแฮง
ห้าเล็กนะครับ พ่อเฒ่าผม มื้อนี้เรากินข้าวนำกันพี่น้องครับ
ครับ เฮาได้กินข้าวนำกันนะครับ
โดนเทื่อนะครับ
สำหรับช่องวิทย์ ห้าวิทย์แซ่แนวนะครับ แซ่ขะแม่ ห้าวิทย์แซ่ขะแม่นะครับ ได้มากินข้าวอยู่บ้านน้องเขยนะครับ มื้อนี้อยากแฮงครับ ถึงช่องข้างเพิ่นบ่ค่อยอยาก แต่ว่าช่องนี้อยากแฮงครับ
ผมบ่อยากเว้าหลายอย่างครับคุณน้อง ทำภาพมันได้ครับ
อย่าเว้า อย่าเว้า พี่น้องครับ
พี่น้องครับ บักพริกหน่วย หวาน มาพี่น้องครับ
เรามักมัก เรามักมักนี่ เราสิบ่มันด้วย
มื้อนี้พี่น้องครับ เป็นโอกาสที่ดีครับ พ่อเฒ่าผมจะกินให้เบิ่งนะครับ
พูดได้พ่อเจ้า ห้าเล็กเนี่ย
คนนี้สิมักแฮงกว่าหมู่นะครับ
ฮะ คือว่าจะเล่าเลยเนาะ
อันนี้ผู้หนึ่งนะครับ นี่ผู้หนึ่งก็สิกินให้เบิ่งเลยพี่น้อง
เปลี่ยนหน่วยบ่ได้ครับ เปลี่ยนหน่วยกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
น้องเด้อ
โอ้
โอ้ คักหลายพี่น้อง คักหลายครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน
คือหน่วยที่เขาให้มันน้อย ผมก็เอาหน่วยเองสิเลย
อันนี้ลาบสุกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นเว้าเล่นนะครับ นี่ มุมแบบให้เห็นจ้าๆ เลยพี่น้อง
บ่อยากเว้าหรอก อย่า
หายกลัวเลยนะ เอ้า คุยเออ คุย คุย คุย
ซอเล็ก ซอจ๋อ
บ่ฮ้อนดากอยู่สองคนนี่ ฮ้อนดากอยู่บ่
พ่อ แม่ซื้อขาตั้งมาให้พ่อ
สวัสดีครับพี่น้อง
เอา
เอาเนื้อพี่น้องครับ แม่ผมกำลังสนับสนุนครับ
ตามหน่อย
ผมเห็นคลิปแรกนะครับ ก็เมียก็เลยให้ของขวัญครับ เป็นขากล้องพี่น้องครับ
ของขวัญ
โอ้ เป็นของขวัญเมียซื้อให้พี่น้องครับ โอ้ย ผมไปเห็นไหม
แม่อยากกินขนมเบื้อง
ผมต้องไปว่าอะไรนะครับ กินข้าวนำกันพี่น้องครับ เดี๋ยวครับ บ่าวสงกรานต์แชนแนลนะครับ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของสงกรานต์นะครับ เป็นคลิปแรก ถ้าสงกรานต์ก็จะคลิปไปเรื่อยๆ นะครับ ในการพาไปกินนั่นกินนี่ กิน
เอามาเลย
เขียวคืองูเขียว
สงกรานต์กินบ่เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยอยากเข้าปานใดนะครับ ก็สิฝืนกินเอา
เอาอีหยังเนี่ยนี่
เออ มันลาบลุกลาบ ลาบลุก ลาบลุก ลาบลุก
อย่าเป่าเลย อย่าใจฮ้อนเลย
เอาแล้วเรากินบ้างครับ ก่อนมันน้ำ ลองดู
จางมันจางแต่เขาเว้ย วิ่
บอกว่าอย่าเป่าก็อย่ามาเป่าเด้อ เป่าอยู่
อาจารย์ตักเองเลย ลูก จับตัวขวบ
โอ้ย
ครับ
มันกล้องหลายทางครับ
วิ่งมา
โอ้ อันเดินจะเอาไป อันนั้นอะไรใส่
เอานั่นพักกันม่วนเลย
ก่อนเอากัน เอากัน เอากัน
ไปบุญไปนั่งนี่ต้องกัน
มา เอา
ไปละเงินหลายโอ้ย
ไป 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 เออ บุญไปนั่ง
เอาไงก็บอกมา ปวดพัดลมแน่นะ มันหนาว
ตากล้องไปแล้ว
ไปหลังนี่
ตาแมว
หายหายพี่น้อง
จะหิวแห้งกันเด้อ อธิษฐานขอบพระคุณเลยเด้อครับ
โอ้เนาะ มื้อนี้เป็นโอกาสดีพี่น้องนะ มากินอยู่เขาเฮือนพ่อเฒ่านะครับ ผมบ่ค่อยได้มาเลยพี่น้อง เพราะว่าผมอยู่ไกล อยู่พุ้นครับ อยู่น้ำยืนครับ ก็โดนๆ มาเทื่อนึงครับ
เอาลาบยกหน่อยดิ
ก็พอดีพ่อเฒ่าเพิ่นเลยว่า อ้าว ลูกเขยมาแล้วบ่มีแนวต้อนมาแต่ก็เลยฆ่างัวกินเล่นพี่น้อง บ่มีแนวกินข้าวก็เลยฆ่างัวกินเล่น
ตั้งอีกครับ ทางเขาบ่ได้ว่ามาเขานี่ก็ได้
อันนี้แจ่วขมเด้อครับผม แจ่วขม
นั่นเหมือนไง
แจ่วขม
ตั้งมา ตั้งมา
แจ่วขมครับ แจ่วขม
บ่ได้จ้ำสักเทื่อดอก แจ่วขม
แจ่วขมของแซ่บ ผู้ใหญ่จ้ำครับ ของแซ่บ
กินแล้วแซ่บแท้ จ้ำน้ำปลาก็จักบาทก็
เอาแม่เอาปลาไปใส่กันนะ
จังว่าแท้ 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 เพิ่นว่า
เกือบย่อย
โอ้ย แซ่บหลาย
เนี่ย
อ่ะ คนกินหลายคนแล้ว เหลือแต่เจ้าผู้เดียว
เหลือผู้โทรหาเหรอ
เหลือเจ้าผู้เดียว กินแล้วเป็นตาแซ่บ กินหมกพริก หมกพริกหวาน
อันนี้
ไปทางพุ่นเลย
ครับ
ไปทางพี่ไหม ต้นเขาเห็นไหม
แล้วก็เป็นโรคเบาหวานครับ
เอ้า เขา
แล้วโรคเบาหวานเลิกกินนมแล้วนะ
ไม่ดูหน้ากล้อง
มาเอิ้นมา
เอามา
แล้วหมอเจ็บ
เป็นเบาหวานกินบ่ได้ครับ มันสุกแล้ว ต้องกินแบบดิบ
ๆ เนี่ยไปได้กลับมา
เต็มมือนะ อ่ะ ไอ้เจ้าก่อน
มาไปลิ้นให้หน่อย บอกพี่ติดมืออ่ะ ไม่เห็นติดมือ
บู
เลยขี้ดินมา
บอ
เอาได้ เอามา เอามา เอานี่เลย
ดูสามารถ
เป่าฮ้อน ไอ้คุณทวนกันพี่น้อง เป่าน้ำ เป่าน้ำ
ไม่มากินเขา
เป่าฮ้อน เป่าฮ้อน พี่น้อง
นะ
โอ้ย นายคนเว้ย
กินแล้วพี่ให้ป้ามือป้าของเรา
พี่ พี่
เนื้อพี่น้องลาบเนื้อ มา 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 หลายคนก็บอกว่าผมคือบ่าวเฒ่า บ่แม่นเด้พี่น้อง ผมเป็นบ่าวเฒ่าเด้นี่ อันนี้บ่าวสงกรานต์แชนแนลนะครับ บ่าวสงกรานต์แชนแนลนะครับ ช่อง
ห้าจอ ห้าจอ
ครับ ครับ
เอาสิล่ะ
ช่อง
บ่เป็นหยัง เอา
ครับ อยู่ในช่องห้าจอนำนะครับ ตัวนี้อยู่ในช่องห้าจอ
ฝากช่องห้าจอพร้อมกัน
ช่องบริษัท
กำจัดห้า
จำกัดห้านะครับ
จำกัดห้า
แล้วก็ช่องของไพบูลย์ 500,000 ช่องของวิทย์นันทการนะครับ
ช่องของคริสตจักร ศูนย์ส่งเสริม
ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาชีวิตนะครับ สิเห็นพวกผมอยู่ในหั้นแล้วครับผม แต่ว่าก่อนอื่นอย่าเว้าหลาย อย่าห่างพี่น้อง กินซะก่อน กินซะก่อน มันคือเยี่ยมแท้ลาบเนื้อนี่แม่พี่น้อง เข้ม เข้มเป็นตึงๆ พี่น้อง
อุ้ย จะเป็นนอกพี่น้อง
แล้วมันก็แบบเนี่ย
พ่อเฒ่าแล้ว พ่อเฒ่าแล้ว
จาง
ผม
จาง จาง
พอละ แต่แม่กี้ ลูกเขยนั่นกินซุมื้อ ออกกินคุมื้อนี่หาบ่มีดอก
ง่าย พ่อเฒ่าเฮ็ดกินได้พี่น้อง คุมื้อนี่บ่ได้เด้ ว่าเป็นพ่อเฒ่าต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกเขย
นั่นแหละครับ พ่อเฒ่าเรา คุณยินนาไปหันละ
ผู้นี้ก็แม่น ผู้นี้ก็แม่น
เนี่ย
แต่ผู้นี้นั่นเป็นแบบอย่างคือกันครับ
แบบอย่างกินแล้ว
ครับ แบบอย่างกิน
กินให้เบิ่ง
พ่อเฒ่าผมนี่พี่น้องครับ เป็นได้เบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง เป็นบ่ได้อยู่อย่างเดียวครับ
อย่าว่าหมาเด้อ
บ่ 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 ไอ้กล้าว่าแนวนั้น เป็นบ่ได้อยู่อย่างเดียวครับพี่น้อง
ยังเหรอ
อย่าบอกแฮงเด้อ เราสิได้ยิน
เนี่ย
เป็นผู้ใหญ่
แม่นแล้ว ลงสมัครตอนนั้นเขาก็บ่เลือกแม่
นั่นล่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ได้นะครับ ลงสมัครแล้วเขาบ่เลือกนะครับ แล้วว่าเราบ่ทันได้เฒ่า บ่เหมาะที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
จ้ำ อีหล่าอยากได้ข้าวจ้ำ
เราก็เลยตัดสินใจมารับใช้อยู่ในคริสตจักรคริสต์พัฒนาชีวิต อันนี้เป็นเลขานุการของคริสตจักรนะครับพี่น้อง เป็นเลขานุการ เดี๋ยวมากินข้าวร่วมกันมื้อนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายหลาย ลาบเนื้อพี่น้อง ลาบเนื้อ
เจ้าก็บอกเขา
ฮะ
มันก็ถูก
คักคักหลาย บ่อยากเว้าหลาย ยายห่างพุ่นน่ะ มาพี่น้อง มา
<laughs>
อันนี้เป็นคลิปแรกนะพี่น้อง คลิปแรก คลิปแรก
เอ้ย เรียกมาของน้องว่าเบิด
กดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ เป็นคลิปแรกของบ่าวสงกรานต์นะครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไม่ได้ให้ลูก เอาอย่างนั้น นั่นนี่คือมันเจ้าอยู่ไสหยัง
มีคอมเมนต์ไหม คอมเมนต์
มันไม่เสียหรอก
มีคอมเมนต์มาบอกว่า พ่อเฒ่า พ่อเฒ่า ป้อนข้าวลูกเขยแล้วว่าซั่น นี่เด้ คอมเมนต์เขาว่า
บ่แม่น บ่ได้ครับ บ่ครับ ลูกเขย ลูกเขยป้อนข้าวพ่อเฒ่ากินแน่ว่าซั่น อ่ะ ได้พี่น้อง จัดไป
บ่
จัดไปพี่น้อง
บ่ อ่านผิด อ่านผิด
เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าป้อนลูกเขย
แม่
แล้วก็ให้หมุนนิ้วในมือ นี่
นี่ คำเขาพ่อเฒ่า
บ่ บ่ บ่
บ่ บ่ บ่ พี่น้อง เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอานี่ อ่ะ พอจัดการ ให้พี่น้องเขาเบิ่ง เขาอยากเห็นน่ะ เห็นว่าเขาคอมเมนต์มา เอาเลย เอาเลย เขาว่านั่น เอาพอ
เออ
กัน
นี่ นี่ เอาล่าสุดพร้อม นี่ แต่มันสิมีหมุนนิ้วในโป้เนี่ย หมุนโป้เนี่ย มือเนี่ย ธรรมดาเขากินมัน
ปลาได้เลยเหรอ
ที่เราเฮ็ดอะ หมุนโป้ปั๊บโลดอะ เอา เขาว่าคอมเมนต์มา คอมเมนต์มา หมุนนิ้วในมือ โอ้ย โอ้ย ถืกใจคนคอมเมนต์บ่ครับ
ที่แรกน่ะมันจางพี่น้อง ผมรู้สึกว่าคำนี่มันนัวพอดี
เอาอีกนะ
ทอดไปก่อนครับ ทอด แก้มแก้มพี่น้อง
โอ้ย น้ำลายลงอีกคนเดียวอีกแล้ว
จุ๊บแก้วผมเหรอ จุ๊บแก้วผม
ครับ
เอาเรื่อง ขอบคุณหลายๆ ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ